สบายดีวันนี้มาพ่อบ่าวน้อยสาวลุงคือเก่าเนาะวันนี้บ่าวน้อยสาวลุงจะสมมาพ่อแม่เด้อจะรวมมาสมมาพ่อแม่์มีพี่มีน้องแล้วก็มีน้าบ่าวน้าสาวเนาะจะทําการสมมาพ่อแม่เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ้มกันเนาะมีที่การสมมาพ่อแม่์นี่เรามีขั้นตอนกันแนวไหนเนาะก่อนจะสมคลิปอย่าลืมกดกระดิง่งกดติดตามใหม้บ่าวน้อยเด้อเอาไปเบิร์มกันเลยเนาะอันนี้คือขันสมมาเนาะ ลูกเต้าจะเก็บเงินกันใส่ันสมัยพลอยแม่เนาะนีพูละเล็กพูละน้อยก็เอาใส่เนาะพูละหพูละซิบก็ใส่น้ำก็นเปพูมกันเด้อละนาจะทำการสมมาพ่อแม่เนาะมาเบิร์นน้ำแขเลยเนาะ มานานีไรมานานีไรฮะแม่เลี้วให้เลี้ยวประกาศล้วขนมขนมด้วยดวยพ่นจ้าอ่า้าไปงสมมาพันโบพี่ไม่นะพี่ไม่ฟ้าไม่สมมาพ่อแมย์ไอจอยเอ้ยไม่พูดแล้วเล้วตไอจอยฝากมาทีหลังก็ได้สินะ

ย่งางกุลกเอาหัวสกรรมเด้อาลไม่นายงผิดไปก่ได้วยกรรมหม่ก้าตัน่ไปเด้อพนลข้าล่าเด้อแ่ไารแ้ล้วบีบหแงไปาใหม่้าโพใส่ให้ลูกก่ล้านบ้าตุูบะนเตาข้นางไรน้องให้ใส่โอ้ไม่ใสมกับขา อยู่เพรว่า้องอยู่กันได้ใหคนแล้วบ่ให้คนได้อ่เอาโดาเนไปเฒ่าบ่ทุกคน138ให้หี้ยอ่ะแต่ว่าแม่อ่ะลูกจะบอกวออองดีมยแม่แม่ก็เออให้ทํากําลังไปทําอ่ะเด้อต้องจําไปเด้ ทันยู่ดีมีแหงแล่วโชคฝันมันนัก้าตามาหรอันยูดีมีแหงหรือเปล่าโอ๊ยไครอยู่ที่หมอเคียร่ะไหมอเก่าใครยูดีมีแหงใครยังไง ใช้เลยโก้ได้ใชรโทำาริมยับพันเลยเป็นไงรถชีดีอไม่ันเลยอสโก้ทำอะได้รส้ไม่ันลยไมับพเไ้ราลูด่ากท่นต้องเป็นว่านเขาวมาจงหรก่นก่อนผ่านกอวไม่ต้ง ไปบูมานอด้ไนงปมานไล้ไหนตรงนีู้มาได้ไหนตรงน้ขอขาขอขาไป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 ไมไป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  นี่คือคือลูกเต้ามัดแขนให้พ่อให้แม่ก็เนาะมีลูกมีหลานมามัดแขนให้พ่อให้แม่น้ำันคือการคูกแขนให้พ่อนะคือให้ลูกให้หลานคูกแขนให้พ่อก็เนาะแล้วพ่อกับแม่ก็ซิ้คูกแขนให้หลานนะ เงินก็หายหมดเนาะเงินก็หายแล้วเปเขาของหมอก็ไปอยู่ร้นงหม้อแล้วสุขภาพตองแขแง่หายตปแนวหายนด้งี้หายแนวพวกหายเน๊ะพวกแกนสในพ่อกันและน้องพายคือัยกมันยืนดูดอยู่โดน อันนี้มันควนยืนเด้วพอเด้อความเจ็บจะได้ความไข่ยังมีอยู่เป็นหุ่มโฮหมใสให้ลูกให้เต้าไปโดนนสามมื่อคนเกี๊ยดได้ฝาเกี๊ยดไงลูกอ่ะอยู่ดีไม่แห้งโอ้ยครับคุณปีไม่ต้อไม่เขาตัง

ให้มาบให้มบาเาน่ให้คนนี้ให้นนี้ดีกว่าเขาดีกว่าสองมืเนอสองมื้าไม่ฟ้าไม่ชายกีไทยเนียยโชคไทยมันเพียงลากคอนกลขึ้นเพียงตาเด้ออ้ว อรักหานสก็พอเหีนมีัห้ามันน้ำมนนำให้เไมไม่ไม่ไไม่ไม่ไีไม่ไมาไม่ไม่ไม่ไจ่ไมไม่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 ไ่ไบ่ไม่ไมไปไม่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 ไ่ไป่ไม้ไปไม่ไม่ไป่ไมหไมไม่มไม่ไมไมไมมม พ่อเขน่อยอ้ักแนื่อยพอดเปดีที่บ้านี่้านที่้าทั้้ตัวทีนั้นสเออเออยอย่างวิ้ายร้าหนึ่งมัต่อัตกันแบนี้ั่นเานอนหนึต่ันองคไอ้ก่นี่อสุ้า้า้วเาใ้ค้าได้เขอใส่ป้า ยังได้ขอไข่ยังมีเด้องเลยที่พุาบกส้าลสะบายจิในพอดีนะนี่เเ้อก็ดิ้งๆแ่ละแม่พงโอ้พุงโอ้เนอะหม่เลยูสิบอไปีหัวโลบพีนได้ยินนะว่าดูเจ้านัดิอยู่กับตาเกี่ยวเียแต่ว่าดูมันหยอกนะ ที ais, ences, ่ไทยมุ้งฟีนอลกต่ต้องไปทายตัวกุ้งแหลกก็จึงรวมตัวกันได้คนมาแทนนะ ก้อนบ่ได้อีกโทรศัพท์ก็อยู่ในบนี้เนาะโทรศัพท์เจ้ามนุเออมา <Net> <Deus> <objectively> ดดดดจะว่าแล้วเรียบร้อยไปเนาะที่สมมาพอแม่เนาะจะวา่าแล้วละลูกเต้าก็ได้สมมาขอโหสิกรรมพอกับแม่เนาะสิ่งไหนที่ลูกเต้าผ็ดพิษต่อพอต่อแม่ไปลูกก็ขอสมมาพอมแม่แล้วเนาะมือนี่เป็นพี่ของรปเพนี้โฆษณาพูดเฮาเนาะเอาขับใจเด้อที่เข้ามา,บมาปปเบิ่งเข้ามาสมคิปเบาเนาะสาวลูกเนาะ ไว้พ่อกันคลิปหน้าเด้อขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความจเจริญสวัสดีปีใหม่เด้อบ๊ายบาย